Audio Jungle.
สังคมไทยสมัยอยุธยานะคะบทที่สี่หน้าที่ห้าสิบค่ะ สังคมไทยสมัยอยุธยานะคะก็จะเป็นสังคมเกษตรกรรมค่ะเพราะว่าผู้คนนะคะมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรและก็ธรรมชาตินะคะเขาบอกว่าส่งผลให้อยุธยาเนี่ยเป็นสังคมนานาชาตินะคะเพราะว่ามีความกว้างขวางมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับการค้ากับต่างประเทศนะคะแล้วก็จะมีหลายเชื้อชาติค่ะอพยพเข้ามาค่ะทั้งเอเชียหรือว่าชาวยุโรปนะคะชาวตะวันตกก็จะเข้ามา แล้วนอกจากนี้นะคะสังคมสมัยอยุธยาค่ะยังเป็นสังคมพระพุทธศาสนานะคะกล่าวง่ายๆก็คือศาสนาพุทธค่ะเป็นศาสนาหลักนะคะพระมหากษัตริย์ไทยค่ะทรงเป็นพุทธมามกะและทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนา ก็จะมีการสร้างวัดนะคะ และนอกจากนี้ค่ะที่สำคัญเลยค่ะเขาบอกกันว่าอยุธยาเนี่ยเป็นสังคมศักดินาซึ่งศักดินานะคะเด็กๆจำง่ายๆค่ะหมายถึงเครื่องกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของคนในสังคมค่ะในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะก็ได้มีการประกาศใช้ค่ะอย่างเป็นทางการเลยค่ะเราเรียกกฎหมายนี้ว่าพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือนและพระอัยการตำแหน่งนาทหารหัวเมืองนะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นกฎหมายที่กำหนดศักดินาเนี่ยแหละค่ะ ในสมัยอยุธยานี้นะคะผู้ที่ไม่มีศักดินาค่ะคือพระมหากษัตริย์เพราะถือว่าเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วศักดินาสูงสุดคือพระมหาอุปราชาค่ะหนึ่งแสนไร่ ต่อมาเลยนะคะโครงสร้างสังคมไทยสมัยอยุธยาค่ะเราจะแบ่งสังคมเนี่ยนะคะชนชั้นเนี่ยออกเป็นสองชนชั้นค่ะหนึ่งชนชั้นปกครองสองชนชั้นที่ถูกปกครองดูข้อแรกเลยนะคะชนชั้นปกครองค่ะหนึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นประมุขสูงสุดตามคติของสมมุติเทพเทวราชานะคะที่สำคัญเนี่ยกษัตริย์ของอยุธยาเนี่ยมีฐานะเป็นธรรมราชาค่ะเนื่องจากสืบทอดแนวความคิดของศาสนาพุทธตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยพูดง่ายๆนะคะก็คือกษัตริย์ไทยเนี่ยปกครองตามหลักทศพิธราชธรรมค่ะทำให้บ้านเมืองสงบสุขนะคะ สองค่ะพระบรมวงศานุวงศ์นะคะก็จะเป็นพวกเจ้านายพระราชโอรสพระราชธิดาค่ะจะมีสองประเภทค่ะสกุลยศนะคะอันนี้คือยศที่ได้รับตั้งแต่เกิดอิสริยยศค่ะอันนี้ได้รับราชการนะคะได้รับพระราชทานจากการรับราชการแผ่นดิน สามค่ะขุนนางนะคะอันนี้เนี่ยคือสามัญชนค่ะที่ถวายตัวเข้ารับราชการกับพระมหากษัตริย์ซึ่งถ้าขุนนางเนี่ยมีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยไร่ขึ้นไปก็คือขุนนางนะคะ มีสิทธิ์หลายประการค่ะเช่นการถือครองที่ดินไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานไม่ต้องเสียภาษีมีสิทธิ์เข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นะคะขุนนางเนี่ยไม่มีเงินเดือนตอบแทนค่ะแต่ว่าจะได้รับบำเหน็จรางวัลต่างๆจากกษัตริย์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากๆค่ะในด้านเศรษฐกิจการเมืองและก็สังคม สี่ค่ะไพร่นะคะคนส่วนใหญ่ในประเทศค่ะราษฎรสามัญทั้งชายและหญิงนะคะไพร่ทุกคนค่ะต้องขึ้นทะเบียนสังกัดมูลนายนะคะในยามปกติค่ะไพร่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพของตนตามที่ต่างๆเมื่อเกิดศึกสงครามไพร่พวกนี้ก็จะต้องเป็นทหารออกรบนะคะ ในที่นี้ค่ะไพร่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะไพร่หลวงแล้วก็ไพร่สม เด็กๆดูได้ที่หน้า ห้าสิบห้า ค่ะไพร่หลวงนะคะไพร่ที่ขึ้นทะเบียนสังกัดของพระมหากษัตริย์ค่ะก็จะถูกแจกจ่ายไปให้กรมกองต่างๆก็จะมีการทำงานที่เราเรียกว่าเข้าเดือนออกเดือนนะคะหมายถึงว่า ทำงานรับใช้หลวงเนี่ยหนึ่งเดือนค่ะแล้วก็ออกมานะคะอีกหนึ่งเดือนก็จะสลับกันไปแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดส่งสิ่งของมาแทนการถูกเกณฑ์แรงงานเนี่ยเราก็จะเรียกว่าไพร่ส่วยของที่ส่งมานะคะยกตัวอย่างเช่นของปลาดีบุกพริกไทยไม้กฤษณาค่ะก็ต้องเป็นของที่ทางการกำหนดนะคะ สองค่ะไพร่สมนะคะอันนี้ค่ะคือไพร่ที่กษัตริย์เนี่ยพระราชทานให้แก่เจ้านายและก็ขุนนางนะคะซึ่งมูลนายแต่ละคนเนี่ยค่ะก็จะมีจำนวนไพร่เนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับยศตำแหน่งและก็ศักดินาของมูลนายนั่นเอง ซึ่งลักษณะสังคมแบบนี้นะคะที่มูลนายต้องอุปถัมภ์ดูแลไพร่ในสังกัดเราเรียกว่าระบบอุปถัมภ์ค่ะไพร่นะคะก็สามารถเปลี่ยนชนชั้นได้ค่ะถ้าเกิดทำความดีความชอบนะคะสามารถเลื่อนขั้นเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ได้ และสุดท้ายค่ะก็คือทาสนะคะชนชั้นต่ำสุดไม่มีอิสระในตัวเองค่ะทาสในสมัยอยุธยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทนะคะแต่ทาสที่มีมากที่สุดเลยค่ะก็คือทาสสินไถ่นะคะ ต่อมาค่ะพระสงฆ์ค่ะเราถือว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างชนชั้นนะคะมีฐานะพิเศษค่ะก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานนะคะแต่มีหน้าที่ต้องศึกษาหลักธรรมค่ะถ้าพระสงฆ์องค์ใดไม่ประพฤติปฏิบัติตามวินัยนะคะก็จะทำให้ศาสนามัวหมองแล้วก็ถูกบังคับให้สึกแล้วก็ถูกลงโทษได้การเลื่อนฐานะทางสังคมในสมัยอยุธยาเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะชนชั้นสูงเนี่ยก็อาจลดฐานะมาเป็นไพร่ได้ค่ะถ้าเกิดกระทำผิดอาญาแผ่นดินนะคะในขณะเดียวกันค่ะไพร่เนี่ยก็มีโอกาสเลื่อนฐานะสูงขึ้นหากถูกเกณฑ์ไปสงครามแล้วมีชัยชนะก็เลื่อนฐานะมาเป็นขุนนางได้หรือว่าถ้าเกิดไปออกบวชนะคะเมื่อสึกแล้วรับราชการได้ก็ถือว่าฐานะสูงขึ้น สถานที่ที่ให้ความรู้ในสังคมอยุธยามีสามแหล่งค่ะบ้านวัดแล้วก็วังนะคะสำหรับเด็กผู้ชายนี่ก็จะเป็นวัดนะคะที่สำคัญ ต่อมาค่ะเป็นบทที่ห้าค่ะเศรษฐกิจสมัยอยุธยานะคะ เศรษฐกิจของอยุธยาอยู่ที่การเกษตรกรรมค่ะแล้วก็มีการเจริญเติบโตทางด้านการค้าเรามาดูกันเลยค่ะหนึ่งค่ะการประกอบอาชีพของราษฎรนะคะก็จะมีอาชีพเกษตรกรรมหัตถกรรมและก็การค้า มีงานเพาะปลูกอย่างกว้างขวางนะคะสองค่ะหัตถกรรมค่ะ ชาวอยุธยาเนี่ยมักจะนิยมผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนด้วยตนเองนะคะอาชีพหัตถกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเฉพาะบ้านนะคะตามครอบครัวของแต่ละครอบครัวเช่นช่างฝีมือทางด้านต่างๆผลิตในลักษณะหัตถกรรมในครัวเรือนเราจะแหล่งผลิตเนี่ยเราจะเรียกว่าย่านบ้านหรือป่านะคะเช่นย่านป่าฟูกก็ทำฟูกอย่างเงี้ยค่ะย่านบ้านพราหมณ์ก็จะมีกระบุงตะกร้าเสื่อเครื่องสานย่านป่าขนมพอพูดว่าย่านป่าขนมก็เดาได้เลยว่าจะต้องมีอะไรคะขนมต่างๆมากมายนะคะ การค้าขายค่ะก็จะมีตลาดหลายประเภทนะคะตลาดน้ำตลาดบกนะคะตลาดบกเนี่ยมีสองประเภทค่ะก็คือตลาดสดกับตลาดประจำตลาดสดเนี่ยจะนิยมค้าเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเช่นผักปลาเนื้อสัตว์ ส่วนตลาดประจำเนี่ยก็จะขายสินค้าตลอดวันนะคะเรามักจะเรียกว่าย่านค่ะหมายถึงตลาดเฉพาะสินค้าแต่ละประเภทเท่านั้นนะคะ สินค้าต่างๆนะคะเด็กๆสามารถดูได้ที่หน้าหกสิบหกค่ะ ต่อมาดูที่หน้าหกสิบเจ็ดเลยค่ะหน่วยงานหลักนะคะกรมพระคลังสินค้าเนี่ยแยกออกเป็นสองหน่วยงานค่ะหนึ่งค่ะกรมท่าซ้ายโชฎึกราชเศรษฐีเป็นเจ้ากรมค่ะติดต่อการค้ากับทางด้านตะวันออกของไทยนะคะส่วนใหญ่ข้าราชการในกรมนี้ก็จะเป็นชาวจีนค่ะ สองค่ะกรมท่าขวานะคะอันนี้ก็จะติดต่อดินแดนทางใต้และตะวันตกของไทยค่ะเช่นติดต่อค้าขายกับพวกอินเดียอิหร่านอาหรับนะคะชวามาลายูเป็นต้นส่วนใหญ่นะคะข้าราชการในกรมท่าขวานี้ค่ะก็จะเป็นพวกนับถือศาสนาอิสลามค่ะเนื่องจากว่าด้านใต้เนี่ยจะเป็นพวกมุสลิมจะเป็นส่วนใหญ่นะคะสินค้าขาเข้าที่สำคัญค่ะผ้าเครื่องถ้วยชามกระเบื้อง สินค้าส่งออกจากไทยไปขายต่างประเทศนะคะเช่นไม้ฝางไม้หอมอัญมณีสัตว์ป่าค่ะนอแรดหนังสัตว์เขาสัตว์รวมทั้งเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เครื่องเทศและก็สมุนไพร รายได้และรายจ่ายของอาณาจักรอยุธยาค่ะรายได้เนี่ยนะคะที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือนี่เลยค่ะภาษีค่ะและก็การค้ากับต่างประเทศ เรามาดูภาษีกันเลยค่ะหนึ่งนะคะภาษีเนี่ยมีสี่ประเภทหลักๆหนึ่งค่ะจังกอบเราก็จะเรียกว่าขนอนบกและขนอนน้ำนะคะภาษีจังกอบเนี่ยเด็กๆอาจจะเคยได้กินอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือภาษีผ่านด่าน พูดง่ายๆก็คือจะเอาเรือเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยค้าขายเนี่ยค่ะก็ต้องเสียภาษีผ่านด่านหรือจังกอบนะคะสิบหยิบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีการเก็บตามความกว้างของปากเรือนะคะต่อมาเนี่ยค่ะก็จะมีการเก็บภาษีปากเรือให้สูงขึ้นแล้วก็ลดอัตราจังกอบให้น้อยลง สองอากรจะไม่ง่ายค่ะเก็บจากการประกอบอาชีพนะคะเช่นอากรค่านาเราก็เรียกว่าภาษีหางข้าวเก็บข้าวเอาไว้ใช้ในยามสงครามค่ะสมพัฒสอนนะคะประเภทไม้ล้มลุกอากรสวนอากรตลาดบ่อนเบี้ยสุรา ส่วยค่ะเรียกเก็บจากเมืองหรือราษฎรนะคะ พัทยาทรัพย์สินที่ราชการริบจากบุคคลที่กระทำความผิดหรือชาค่าธรรมเนียมที่รัฐเรียกเก็บจากการให้บริการประชาชนค่ะเช่นการออกโฉนด รายได้จากการค้ากับต่างประเทศนะคะกรมพระคลังสินค้าก็จะทำหน้าที่ดูแล รายจ่ายค่ะก็จะมีเยอะค่ะรักษาความมั่นคงของแผ่นดินการสร้างความมั่นคงแก่อาณาจักรทำนุบำรุงศาสนาก็จะมีการสร้างวัดสร้างเจดีย์ซ่อมแซมสิ่งต่างๆนะคะบุญบำเหน็จรางวัลให้แก่ข้าราชการขุนนาง ระบบเงินตราในสมัยสุโขทัยค่ะเด็กๆสามารถดูได้ที่หน้าเจ็ดสิบและเจ็ดสิบเอ็ดค่ะก็จะมีเงินพดด้วงนะคะมีเบี้ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอยเบี้ย ต่อมาจะเป็นบทที่หกค่ะ